สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ วันนี้ คลิปนี้จะมาแปลกหน่อยครับปกติผมจะทำเกี่ยวกับพระเครื่องที่ลงยูทูบไป คลิปที่สิบหกแล้วนะครับแต่ว่าบางครั้ง ลงไปแล้ว มีปัญหาหลายอย่างไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวปัญหาเรื่องโซเชียลเลยครับเกี่ยวปัญหาเรื่องว่า มีคน เอาแอบ แอบอ้างชื่อไปเรื่องที่ไม่ดีผมก็เลยว่าเดี๋ยวหยุดก่อนทบทวนก่อนนะครับคลิปนี้ผมจะพาท่านไปศึกษา เรื่องการซ่อมประปาแปลกไหมครับหลังจากที่เราทำพระเครื่องมา แต่คลิปนี้จะ เริ่มต้นที่ปัจจุบันผมทำงานเกี่ยวกับประปาตำบลใหม่นะครับจะจะซ่อมจะต่อท่อขยายอะไรแล้วแต่ วันนี้ผมเลยจะลงคลิปให้เพื่อนๆที่เป็นช่างประปา ได้รู้ว่าการขยายท่อปลาการซ่อมประปา วันนี้ผมจะเกี่ยวกับ การขยาย ประปาที่ว่าไม่ได้เจาะแยกไว้ไหมเจอท่อใหญ่ๆหรือว่าท่อเล็กก็ตาม มีท่อเมนผ่านหน้าบ้านใช่ไหมแต่ ไม่มีเจาะแยกไว้วันนี้ผมจะพาได้ไปทำจุดตรงนั้นและการซ่อมประปาหลายเรื่องมันเป็นเรื่องง่ายไม่ยากนะครับ หลังจากคลิปนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คลิปต่อไป ก็ จะลุยเรื่องพระเครื่องต่อ จริงๆผมเป็นช่างช่างอิเล็กทรอนิกส์เรื่องไฟฟ้า ซ่อมเครื่องเสียงได้หมดนะครับแล้วก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ครับจักรยานมอเตอร์ไซค์แหละแล้วก็ปัจจุบันทำประปาแล้วก็พระเครื่องผมก็เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ใช้ความจริงเป็นหลักแต่พระเครื่องนี้เป็นวงการนี้บางครั้ง ก็มีทั้งบวกและลบนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ผมจะอธิบายทีหลัง อ่ะ คลิปนี้เราไปดูกันวิธีการซ่อมประปานะครับนี่บรรยากาศดีมากนะครับกลางทุ่งนานะครับอยู่หน้าบ้านผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแยกท่อประปาอ่ะไปกันเลยครับ โอเคครับ
ครับบ้านผมอยู่ติดทุ่งนานะครับบรรยากาศสบายๆครับที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ นี่หลานหัวแก้วหัวแหวนนะครับ สรวิทย์กับบรรยากาศลุงกินน้ำที่หน้าบ้านนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์ในการเจาะแยกนะครับมีดอกสวาดดอกเล็กดอกใหญ่ก็ขยายไปแล้วก็ ตัวตับเกลียวนะครับท่อประปาถ้ามีท่อแยกอย่างนี้นะครับพอฝังดินแล้ว จะต่อใหม่ก็ยากนะครับฉะนั้นแล้วมาดูวิธีการ เจาะท่อแยกของผมผู้เนียนคนเมืองพะเยานะครับ วันนี้คลิปนี้
ท่อแยกนะครับ
หยุดเรื่องพระเครื่องไว้นะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นพระเครื่องต่อนะครับ
นี่ครับนี่
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่อเล็กนะครับ
เริ่มต้นในการเป็นช่างประปานะครับ
นี่จะย้ายเป็นท่อหกนิ้วแล้วน้ำแรงก็
ครับเจาะเลยนะครับ
น้ำ
ตรงนี้ต้องใช้ดอกสวัสดตัวเล็กก่อนนะครับน้ำนี่ปิดแล้วนะครับแต่ว่า
เจาะเลยครับ เอาสวัสดตัวเล็กก่อนเพราะว่ามันครับ คือสวัสด
ท่อเมนใหญ่น้ำจะไม่หยุดนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายท่อ
ขาดแล้วใช้ไม่ได้ครับ
จากท่อสองนิ้วมาใส่ท่อหกนิ้วนะครับ เอ่อ บ้านหลังไหนที่อาจจะปลูกบ้านใหม่แล้วก็ท่อปลาเดินผ่านหน้าบ้านแต่ไม่มีท่อแยกนะครับ ช่างประปาก็ บางคนก็ก็เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ คนที่ยังไม่รู้ก็มาดูนะครับ เจาะ ดอกสว่านเสร็จเนี่ยครับที่ตัวทับเกลียวไปซื้อได้นะครับ ที่ร้านเครื่องมือช่างนะครับ ขนาดสี่คนนะครับ เรา ทับเกลียวเสร็จก็ เอาใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าท่อฝังดิน ฝังดินก็ ไม่ยากนะครับขุดๆก็ระวังโดนท่อนะครับ เจอท่อ เจอท่อก็ไม่ต้อง ขุดกว้างมากนะครับ พอขันกุญแจขันได้นะครับ แล้วก็ ใช้มือเจาะ ดอกสว่านตัวเล็กก่อนนำก่อนนะครับแล้วค่อยขยายใหญ่จากนั้นก็เป็นตัวตับเกลียวสี่หุนนะครับ ครับ นี่ ท่อผ่านหน้าบ้านนี่ท่อเมนหกนิ้วนะครับพอดี ท่อเป็น เลาะตามข้างถนนแล้วก็ ฝังไม่ลึกนะครับ ฝังไม่ลึกก็เจาะง่ายนะครับ ถ้าฝังลงลึกแล้วก็ขุดหานะครับ แล้วก็เจาะ บางที่ เขาไม่ได้ต่อสามทางไว้นะครับ ช่างคนไม่เป็นก็เรามาศึกษาร่วมกันครับ ให้เจาะเจาะแบบนี้นะครับ ย้ายไปจุดไหนก็ได้ครับ ย้ายท่อมาดประปาไปจุดไหนก็ได้ อันนี้น้ำปิดแล้วนะครับ แต่ว่า เป็นท่อเมนใหญ่นะก็ลงมาตลอดไม่เป็นไรนะครับ เพราะประสบการณ์ผมไม่ต้องรอน้ำแห้งนะครับแค่นี้ก็โอเคนะครับ อ่านะครับ นี่ผมตัดจากท่อสองนิ้วน้ำไม่แรงนะครับ มัน ท่อเมนนี่ใส่ท่อเมลาทีนี้เรามาดูกันชัดๆนะครับ นี่บรรยากาศ เอ่อ ตอนมืดแล้วนะครับ เพราะว่ากลางวันก็ไม่มีเวลาเราอยากให้ท่านได้ดูชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ท่อสมมุติเราเจอท่อเมน ที่มีท่อแยกนะครับ นี่ผมใช้ท่อสี่นิ้วเป็นตัวอย่างนะครับ ใช้ดอกสว่านเจาะอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ดอกสว่านตัวเล็กนำก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ดอกสว่านใกล้เคียงกับ ตัวทับเกลียวสี่หุนนะครับ ตัวทับเกลียวไปซื้อหาซื้อที่ ร้านขายเครื่องมือช่างนะครับ มันจะแข็งนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ เกลียวนอกทองเหลืองก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่คมเหมือนนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ทับเกลียวไป ทับไปพอ ใกล้ๆยังหมดเกลียวแค่นั้นนะครับ อย่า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 ให้ อย่าให้ หลุดนะครับ ถ้าทับจนหลุดไม่ได้นะครับ มันจะหลวมไปนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้เราก็ หมุนออก แล้วก็จากนั้นเราก็ เอาเกลียวนอกสี่หุนใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามันท่อลึกแล้วก็เผื่อท่อยาวๆไว้ครับติดกาวให้เสร็จก่อนครับติดกาวตัวนี้ให้เสร็จก่อน ถ้าท่อมีน้ำฝาข้างบนปิดไว้นะครับเพราะว่าหมุนหมุนไม่ให้น้ำขึ้นนะครับ ฝาปิดตายสี่หุนข้างบนแล้วก็แค่ ปิดเฉยๆนะไม่ต้องติดกาวนะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับท่อแยก ก็ เรามาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับถ้าบ้านไหนมีท่อแยกเราก็ สามทางไม่มีแบบนี้ไม่มีเราก็ทำได้นะครับ เจาะท่อแยกใหม่นะครับถ้าไปขุดก็ไม่ไหวนะครับขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้คลิปต่อไปก็ จะเป็นเรื่องพระเครื่องกันต่อครับขอบคุณมากโชคดีไหมครับสวัสดีครับ